ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็เป็นการกักตัวมื้อที่เจ็ดครับผม คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม คือเอซังในกักตัวเจ็ดมื้อแล้วครับ มื้อนี้มาเบิ่งอาหารเที่ยงกันครับ ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมอาหารอิหยังไว้ให้เราครับ นี่เลยครับ ข้าวมันไก่ครับ จะมีข้าวมันไก่ ก็จะมีน้ำซุปครับ น้ำซุป แล้วก็นี่ครับ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับผม ตบท้ายด้วยของหวานครับผม นี่เป็นหวาน อ่า ข้าวเขียวนะครับ ครับ กะ กักตัว ครับ ถามว่าเมื่อเบื่อบ่ เบื่อครับ เบื่อก็คืออยู่แต่ในห้องครับพ่อแม่น้องครับ บ่ได้ไปไสครับ ส่วนสิเช้า ส่วนสิค่ำ ส่วนสิแลง ส่วนสิหยัง โอ้ย สารพัดครับ เบิ่งหนังแล้วก็แล้ว เบิ่ง YouTube แล้วก็แล้ว อาบน้ำแล้วก็แล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็แล้วครับผม จักสิเฮ็ดอิหยังครับแต่ละมื้อครับ ส่วนสิค่ำสิมืด นี่ครับคือการกักตัวที่เราเดินทางกลับมาจาก อ่า ต่างประเทศครับ ซึ่งผมก็คือกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ เราก็ต้องมากักตัวครับผม เพื่อสังคมหรือว่าเพื่อประเทศ อ่า ไทยเรานะผมเนาะ มาฮอดก็คือเราก็ต้องเข้าตามกระบวนการของ รัฐบาลครับผม เว้าไปพร้อมกินข้าวไปนำครับ หิวข้าวครับมื้อนี้ครับ ตอนเที่ยงครับ หิวข้าวครับ หิวข้าว หิวข้าว ที่ต้องจิ้มน้ำ น้ำซุปครับ อืม แซ่บครับ หิวข้าวครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับผม ผมจะราดเลยนะครับ อืม นี่ครับ ราดเลยครับ นี่ครับ มีไก่ครับ เป็นไก่ต้มนะครับ อืม ข้าวมันไก่ ไก่ต้มครับ อืม หิวข้าวครับพี่น้องครับ มีกินตำหุ่งก็ไม่ได้กินครับ บ่มีตำหุ่งให้กินครับ นั่นจะออกไปครับ เหลืออีกตั้งเจ็ดมื้อครับพี่น้องครับ อืม ครับผม รสชาติโอเคครับ อาหารของโรงแรมพาราโซ รัชดาครับผม อืม ถือว่าโอเคครับ แซ่บเลยครับ กับข้าวฟรีนะครับ อยู่ฟรีกินฟรีครับผม แซ่บครับวันนี้กินข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ของรสชาติคนไทยเลยครับ ครับผมมื้อนี้เอซ่างกับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ไปละครับ